สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะออสการ์ก็จะมีวิธีนะคะยกกระชับผิวหน้านะคะ พร้อมแก้ไขปัญหาต่างๆทั่วใบหน้าเลยนะคะ เช่นร่องลึกนะคะ หรือว่าถุงใต้ตานะคะ หรือ ปัญหารูขุมขนกว้างนะคะ ปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำทุกปัญหานะคะ สยบได้ด้วยขวดนี้ขวดเดียวค่ะ Lift Up Essence นะคะของ เดอบูเกนวิลเลีย นะคะอันนี้คือเราแกะกล่องออกมาแล้ว ถ้าถ้าเข้ามาในกล่องของเราจะมาในกล่องอย่างนี้นะคะ อ่าหนึ่งขวดนะคะ มีขนาด ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็กดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งนะคะ ถ้าเกิดว่าหน้าของเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะคะ ก็ขอสองปั๊มเพื่อช่วยพยุงหน้านะคะ สองปั๊มต่อหนึ่งครั้งนะคะ แต่ถ้าหน้าเนี่ยมีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่าเอ่อริ้วรอยเยอะมากเนี่ยใช้ไปเลยนะคะ สามถึงสี่ ปั๊มต่อหนึ่งครั้ง เรามาเริ่มกันเลยนะคะ วิธีการก็คือเพื่อนๆกด Lift Up Essence ใส่มือใช่ไหมคะ แล้วทาให้ทั่วหน้า เนื่องจากวันนี้ออสการ์แต่งหน้ามานะคะ ก็ก็จะไม่ได้ลง Lift Up ให้เห็นนะคะ เพียงแต่ว่าจะสอนท่านวดนะคะ เพื่อช่วยแก้ไขทุกปัญหานะคะของผิวนะคะ เอานะคะ เราเริ่มนะคะ ใช้สองนิ้วนี้นะคะ นิ้วกลางและนิ้วนางเพียงสองนิ้วเท่านั้นนะคะ ทีนี้หลายๆท่านถามว่า เอ้ย เราไม่ทราบว่าเราต้องใช้แรงประมาณไหนในการกด เพื่อนๆเคยนวดไทยไหมคะ เวลาที่เราไปนวดไทยเนี่ย เวลาที่หมอหมอนวดหรือว่า therapist เขานวดให้เราเนี่ย เขาจะมีการกดอย่างนี้ใช่ไหมคะ ให้เราเนี่ยใช้แรงเบอร์น้อยที่สุดของการกดผิวกายเราเนี่ย มากดบนผิวหน้าเรา อย่า อย่าแรงมาก ก็คือใช้แรงประมาณนั้นเบอร์น้อยที่สุดนะคะ เอานี้นะคะ ใช้สองนิ้ว สมมุตินะคะว่าเราทาทั่วหน้าแล้วนะคะ อันแรกเราต้องกระชับผิวทั่วใบหน้าก่อนนะคะ ใช้โดยวิธีการวนค่ะวน อย่างนี้นะคะวน อันนี้ไม่ต้องนับนะคะ แค่วนให้ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีหน้าที่ใหญ่เล็กไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นอย่างนี้ค่ะ ปื๊ดขึ้นอย่างนี้เลย อันนี้คือหนึ่งนับหนึ่ง ให้ทำแบบนี้ซ้ำไปสามครั้งนะคะ วน วน วนอย่างนี้นะคะ วนอย่างนี้ ดึงขึ้น สอง นะคะ ดึงขึ้นสามนะคะ อันนี้คือเรากระชับผิวส่วนนี้แล้ว ต่อมานะคะ เราจะกระชับผิวตรงนี้ก่อนบริเวณนี้นะคะ เหมือนสามเหลี่ยมตรงนี้ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเคลียร์ร่องแก้มนะคะ วิธีการนะคะ ก็คือให้เราวนขึ้น ถามว่า เอ้ย ถ้าเพื่อนๆบอกว่า เฮ้ย ดูในคลิปแล้วงงอ่ะ ไม่รู้คนละทิศคนละทาง เคล็ดลับดูกระจกแล้วส่องดูนะคะ มือเราเนี่ยต้องดันผิวขึ้น ถ้าเราทำผิวเราดันลงเนี้ย เห็นไหมคะ ดูใต้ตา เป็นหมีแพนด้าเงี้ย อย่างเงี้ย คือผิดนะคะ ดูไงก็ได้ให้มันขึ้นอย่างนี้ นะคะ อันนี้ออสการ์แต่งหน้ามาเนาะ ก็ไม่เป็นไรหรอก ดึงเครื่องสำอางออกไปนะคะ นี่ค่ะ วนแบบนี้ เพราะว่าวันนี้ตั้งใจจะมาสอน นี่นะคะ วน วน วนขึ้นมาอย่างนี้ รอบหนึ่งนะคะ สองรอบ แล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้ ปื๊ด นี่เห็นไหม หน้าก็จะเริ่มตึงขึ้น อ่ะ ทำแบบนี้นะคะ สามครั้ง วนตอนที่เราทำเนี่ยหน้าตาเราก็จะดูตลกนิดนึง แต่เมื่อเราทำเสร็จเราจะสวยมาก นี่สอง นะคะ สาม ทำแบบนี้นะคะ เหมือนกัน สาม ทีนี้คนที่มีรูขุมขนกว้างนะคะ ดูดีๆนะคะ สองนิ้วนะคะ จับไปตรงนี้ หน้านี้ต้องไม่แห้งนะคะ ต้องมี Lift Up Essence อยู่ด้วยนะคะ ให้ทำแบบนี้สำหรับคนที่มีรูขุมขนกว้างนะคะ รูขุมขนกว้างแค่ไหนก็ทำไปแค่นั้น ดูดีๆนะคะ ให้นับแบบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ดึงขึ้น เปิด อย่างนี้เลย อันนี้จะช่วยให้รูขุมขนเล็กนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่นะคะ สอง แล้วทำประมาณ สาม ครั้งก็พอ ถ้าเกิดว่าเนี่ยค่ะ นับไป สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เนี่ย ถ้าสมมติว่าทำท่านี้แล้ว สาม รอบนะคะ สาม ครั้ง ครั้งละ สิบ ที อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ย หน้าเราเนี่ยรูขุมขนยังดูกว้างอยู่เลย ไม่เป็นไรค่ะ อีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะ ทีนี้เร่งสปีดนิดนึงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่ปาดขึ้นเลย อ่า รูขุมขนก็จะเล็กนะคะ แล้วก็ชิดมากๆเลย อ่า ทีนี้ปัญหาร่องแก้มนะคะ Lift Up Essence ช่วยคุณได้ วิธีการนะคะ อันนี้เวลาที่ทำหน้าจะดูเหมือนแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่ต้องทำนะคะ เราก็จะไม่พูดนะ อืม ทำอย่างนี้ค่ะ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อืม ดึงขึ้นไปเลยนะคะ นี่ หนึ่ง สอง ตรงที่มีร่อง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อืม ทำอย่างนี้ สามทีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่ อืม นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวร่องเนี่ย พรุ่งนี้เช้าอ่ะ มันถึงจะตื้นขึ้นนะ ไม่ใช่ว่าทำปุ๊บมันจะตื้นเลย คุยกันก่อนนะคะ แต่ที่เห็นผลทันทีเลยเนี่ย คือตัว เอ่อ รูขุมขน อันนี้การันตีเลยว่าถ้าทำแบบเนี้ยขึ้นทันทีเลย รูขุมขนชิดทันทีเลย ด้วย Lift Up Essence เท่านั้นนะ สำหรับ Lift Up Essence เท่านั้น แต่ตรงร่องแก้มนะคะ หรือริ้วรอยเนี่ย วันพรุ่งนี้เช้าตื่นมาจะตื้นขึ้นแน่นอนนะคะ ทีนี้มาที่หน้าผาก หน้าผากนะคะ ให้เราเนี่ย ถ้าคนไหนแบบว่าหน้าผาก เอ่อ มีแบบคล้ายๆว่า มี มีความยืดหยุ่นน้อยมากๆเลยเนี่ยนะคะ ก็เอามือหนึ่งเนี่ยจับไว้อย่างนี้เลยนะคะ ดึง ดึงขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็หมุนไปอย่างนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คือช่วยเขานะคะ หรือ หรือจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ วนอย่างนี้ ใช้แรง สองนิ้วก็พอนะคะ หมุนไปอย่างนี้ค่ะ ให้ครบให้ทั่ว ทำอย่างนี้ค่ะ ไปกลับนับหนึ่งนะคะ แล้วทำให้ครบ ห้า ครั้ง หน้าผากขอเยอะนิดนึงนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วเนี่ย ผิวเรา เสร็จแล้วเนี่ย ผิวเราก็จะเริ่มตึงขึ้นละ อ่ะ ทีนี้ใต้ตาให้ใช้นิ้วกลางวางนะคะ อันนี้นิ้วโป้งไว้ใต้นี้เหมือนเราจะสวัสดีเห็นไหมคะ เหมือนเราจะไหว้อย่างนี้เห็นไหมคะ ท่านี้ใช้ใช้นิ้วกลางนะคะ อันนี้หน้าเราเนี่ยคือถูกทาด้วย Lift Up Essence แล้วนะคะ ให้เราทำอย่างนี้ค่ะ กดเบาๆ ใต้ตาอย่าให้เข้าตานะคะ ตรงนี้มันจะมีแนวกระดูกอยู่เนี่ย ให้เรากดไปเบาๆอย่างนี้ค่ะ หนึ่ง เบาๆนะคะ สอง เล็บอย่ายาวนะคะ สาม สี่นะคะห้า นี่ค่ะให้เรากดไปอย่างเงี้ยสิบครั้งนะคะสิบครั้งเท่านั้นนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นช่วยนะคะช่วยแต่ถ้าเกิดบางคนเนี่ยมีมีเอ่อเขาเรียกว่าถุงใต้ตาแบบลึกแบบนี้นะคะมันถุงใต้ตามีสองแบบนะคะมันจะมีแบบแบบที่มันอยู่แค่ตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีที่แบบลึกใหญ่ถ้าใหญ่อย่างนั้นเนี่ยให้เราใช้แบบนี้นะคะ อย่างนี้เลยช่วยเบาๆอันนี้ต้องเบานะคะเพราะเกี่ยวกับใต้ตาก็ปาดขึ้นอย่างนี้นะคะทำได้นะคะสิบครั้งเท่านั้นอย่าเกินนั้นนะคะ อ่าถ้าไม่มีเวลาตอนเช้าก็ให้ทำตอนเย็นนะคะอ่าอย่างนี้นะคะ อ่าทีนี้ถ้าถามว่าถ้ามีตีนกาทำยังไงที่มีตีนกาทำยังไงใช้ Lift Up Essence ทานะคะ แล้วก็ดึงขึ้นแบบนี้ค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ดูนะคะหน้ายกเห็นไหมคะ เนี่ยสมมติถ้าเราเรารู้สึกว่าเรามีเรามีตีนกาเอา Lift Up Essence ทานะคะ ดึงค่ะดึงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แค่นี้เพียงเท่านี้นะคะตีนกาก็จะหายไปถามว่าพอเรานวดทั่วใบหน้าแล้วเนี่ยฝ้ากระจุดด่างดำจะค่อยๆสลายหายไปนะคะแต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึงนะคะอันเนี้ยการที่ใช้ Lift Up Essence นะคะประกอบกับการ นวดยกกระชับใบหน้าตามวิธีที่ออสการ์แนะนำเนี่ยนะคะจะเปรียบเสมือนกับสมมติเปรียบเทียบให้ฟังนะคะเหมือนเพื่อนๆจะออกกำลังกายเวลาเพื่อนๆต้องการจะลดหน้าท้องเนี่ยถ้าเพื่อนๆทานยาลดความอ้วนหรือว่าทานอาหารเสริมอะไรก็แล้วแต่ที่ช่วยให้แบบมันผอมเร็วมากเลยอะ่ะ ผลลัพธ์เนี่ยคะมันก็จะได้แบบไม่ยั่งยืนนะคะไม่เหมือนกับการที่เราไปซิทอัพออกกำลังกายเอาอันนั้นเนี่ยเราก็จะได้ผิวที่ firm หน้าท้องที่แข็งแรงนะคะแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะ Lift Up Essence นะคะขวดนี้มีประโยชน์มากมายมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะสี่สิบกว่าชนิดแล้วก็จะช่วยกระชับผิวนะคะช่วยสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินใต้ผิวถามว่าถ้าใช้แต่ Lift Up ขวดนี้ได้ไหมไม่ต้องนวดได้ไหมได้ค่ะไม่มีปัญหาแต่ผลลัพธ์นะคะจะช้ากว่าเอ่อเอ่อ การที่นวดประกอบไปด้วยนะคะถ้าสมมติว่าเรามีการนวดช่วยเขาสมมติเราจำท่าได้เนี่ยก็เหมือนเหมือนกับว่าเออคุณก็ไม่ต้องไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะคะคุณแค่ใช้ขวดนี้ขวดเดียวร่วมกับคลิปเนี่ยที่ออสการ์เพิ่งเพิ่งจะแชร์ริ่งไปนะคะรับรองค่ะยังไงก็ได้ผลนะคะไม่ต้องหมดหวังเพราะว่าเออหลายๆท่านที่หลังไมค์มาถามนะคะเราเข้าใจดีถึงปัญหาของทุกๆคนแล้วก็ตัวเราเองเนี่ยนะเป็นหนึ่งในนั้นที่เคยมีปัญหาหน้าไม่เรียบรูขุมขนใหญ่นะคะแล้วก็มีกระแล้วก็หน้าหมองคือพูดง่ายๆว่าขี้เหร่มากอะค่ะพูดง่ายๆเลยแล้วก็เมื่อก่อนเป็นคนที่ต้อง ใช้แป้งเปลืองมาก โบกทุกอย่างสรรหาทุกยี่ห้อที่ว่าเป็นรองพื้นที่แบบปกปิดขั้นเทพ แต่เดี๋ยวนี้ตัวออสการ์เองอะแทบไม่ต้องใช้อะไรพวกนั้นแล้วใช้แค่ บี บี หรือ ซี ซี เบาๆนะคะ แล้วก็ตบด้วยแป้งแบบแป้งธรรมดาเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยดูผิวนะคะ เพราะว่ากล้องอันนี้มันไม่ได้มีแอปอะไร ก็คือผิวจะค่อนข้างเนียนเลยนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพผิวที่ดีพร้อมกับสุขภาพกายที่ดีด้วยนะคะ ก็บางครั้งอะอะไรที่มันไปแบบช้าๆนิดนึงนะคะ แต่มันได้ผลยั่งยืนออสการ์ว่าน่าที่จะดีกว่านะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งสำหรับคนที่แพ้สารมานะคะ ก็แนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าของ เดอบูเกนวิลเล เป็นชุดนะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ